น้ำหอมมีผลในเชิงฮวงจุ้ยไหม น้ำหอมตามวิชาฮวงจุ้ยเหล่าเต๋าเหมาซานเนี่ยเป็นพลังงานปานวิญญาณขั้นสูง ที่ส่งเสริมทั้งดีและร้ายก็ได้ มันอยู่ที่ว่าน้ำหอมนั้นคุณชอบหรือคุณไม่ชอบเพียงแค่คุณดม แต่น้ำหอมเนี่ยถ้ามันทำให้คุณชอบเนี่ย มันกำลังบ่งบอกว่าคุณมีปานเดียวกันกับน้ำหอมกลิ่นนั้น เพราะฉะนั้นน้ำหอมเนี่ย มันเป็นตัวเร่งเร้าพลังงานปานทอหวย รักเสน่ห์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณ หากคุณใช้น้ำหอมในกลิ่นที่คุณชอบเนี่ย เพียงหยดอยู่บนตัวคุณหรือฉีดไล้อยู่บนตัวคุณ ในขณะที่คุณออกไปสู่โลกกว้างหรือภายนอกบ้าน มันจะทำให้เป็นการกระจายพลังปานเสน่ห์ ในวิชาจีนเรียกว่าถ่อหวยหรือดาวดอกท้อเนี่ย เสน่ห์สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา